วันอาทิตย์ค่ะ หน้าที่การงาน การเงิน แล้วก็ความรักอุ้ยนะ วันอาทิตย์วันนี้นะคะ เอาเรื่องงานก่อนนะ การงานวันนี้คนใกล้ตัวนะคะ โดยเฉพาะบริวาร หรือคนที่เราดีลงานด้วย จะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายก็ตาม แม้แต่กระทั่งลูกค้าก็ตามนะคะ วันนี้เราอาจจะเจอคนใจร้อน เจอคนน่ารักสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง หรืองานมีปัญหางานมีอุปสรรค มีโอกาสเสียหายในตำแหน่งหน้าที่การงานขั้นรุนแรงนะคะ หมายถึงการตกงาน การออกจากงาน การหยุดชะงักนะคะ หรือนะคะ การติดต่องานดีลงานไม่สำเร็จนะคะ ระวังการใช้คารมนะคะ หรือถ้าใครทำงานอยู่จุดเสี่ยงนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เป็นช่างกลช่างอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในจุดเสี่ยงก็พยายามระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุระหว่างงานนะคะ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องการเวลาและบริหารเวลาอาจจะผิดพลาดนะคะ ทำให้งานไม่สำเร็จหรือเสียหาย ส่วนการเงินนะคะ การเงินได้เยอะจ่ายเยอะนะคะ ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นนะคะ มีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับคนใกล้ตัว เกี่ยวกับตำแหน่งบ้านนะคะ เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ หรือและก็ไม่จำเป็นด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้การเงินก็มีรายจ่ายค่ะ ส่วนความรักนี่อันตรายมากเลยวันนี้นะคะ อันตรายมากเลยสำหรับโสดและไม่โสด สำหรับคนไม่โสด 1 ระวังทะเลาะกัน 2 คนรักอาจจะไม่สบายเจ็บป่วยนะคะ 3 นะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีเรื่องปะทะกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องความรักไม่ดีเลยนะคะ ทั้งโสดและไม่โสดนะคะ สำหรับคนโสดปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ ไม่โฟกัสเรื่องความรักนะวันนี้นะคะ ไปต่อเรื่องสุขภาพวันนี้สุขภาพนะคะ มีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่สบายได้เช่นกัน โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันนะคะ สายตา วิงเวียนศีรษะนะคะ อาจจะถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพก็น่าเป็นห่วงนะคะ ไม่ประมาทนะ ควรทำบุญเสริมดวงด้วยการทำบุญกับผู้ยากไร้นะคะ ทำบุญอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าคุณจะทำบุญในรูปแบบไหน สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ หรือฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ หรือช่วยเหลือช่วยสร้างเตาเผาศพ ช่วยน้ำช่วยไฟวัดวาอารามใดๆนะคะ อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ทุกอย่างจะได้ราบรื่นนะคะ เอาน้ำเย็นดับร้อนนะคะ วันนี้นะคะ ทุกย่างก้าวต้องมีสตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดีลงาน การรายจ่าย แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องความรักวันนี้ต้องมีสตินะคะ ต้อง ไม่ประมาทในชีวิตในทุกๆด้านนะคะ วันนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์ของเจ้าตัวจะหงุดหงิดง่ายจะโมโหง่าย ฉุนเฉียวง่าย ให้ระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะ เพราะคำพูดของคนวันอาทิตย์วันนี้จะทำให้เราเดือดร้อนหรือเสียหายทั้งเงินงานและก็รัก เพราะฉะนั้นต้องข่มใจไว้นะคะ ต้องทำใจให้เย็นๆ ต้องมีสตินะคะ โชคลาภไม่เด่นนะคะ วันนี้เรื่องโชคลาภนะคะ สื่อนำโชคก็คือเบอร์โทรศัพท์ แต่โชคไม่เด่นนะ หมอดาวบอกแล้วนะว่าไม่มีโชคนะคะ 158 147 แล้วก็ 16 นะคะ เป็นเลขนำโชคของคุณ เลขเสริมดวงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหรือทำอะไรให้มีสตินะคะ โชคดีนะคะ